วัดพระธาตุขุนพลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงไฮ้ ถ้าไผได้ผ่านไปผ่านมาต๋ามหมู่นี้ เป็นแหมหนึ่งวัดตี้บ่อยากหื้อพลาดความสวยงาม ซึ่งวัดแห่งนี้ก็ยังมีตำนานเล่าขานแหมมากมาย รวมถึงเรื่องราวต๋ำนานเกี่ยวกับก๋านก๋ำเนิดพระพุทธเจ้าทั้งห้าองค์ ในระหว่างวัดก็จะมีรูปปั้นต่างๆ หื้อได้รับชม และก็ยังมีสถานที่ปฏิบัติธรรมของแม่ชี ก่อนจะไปรับชมเครื่องปั้นดินเผาและสินค้าต่างๆ ขอมาแวะจิบชาก่อนเน่อเจ้า ในสหกรณ์ของวัดก็จะมีสินค้าต่างๆ มากมาย มีทั้งชากาขาวเวียงกาหลง และเครื่องปั้นดินเผาอย่างมากมาย ตี้เป๋นสัญลักษณ์ของตี้นี่ มาชมต๋ามน้องกั๋นเจ้า มีสินค้ามากมาย ทั้งโคมไฟ แจกัน ถ้วยชาม หรือแก้วน้ำ และยังมีสมุนไพรต่างๆ ตี้เป๋นของวัด มีทั้งยาหอม ยาดม ใผสนใจ๋ก็ไปดูได้เลยเจ้า มีขนม น้ำ อะหยังหมู่นี้เต๋มไปหมดเลยเจ้า ระหว่างตี้พี่ๆ ก่ำลังรับชมสินค้าอยู่ ตี้นี่ก็ยังมีตำนานมากมาย ไว้วันหลังน้องค่อยมาเล่าหื้อฟังนะเจ้า และสถานที่ต่อไปตี้น้องจะพาพี่ๆ ไปก็คือโบสถ์วิหารหลวงวัดเวียงกาหลง เปิ้นมีทางหื้อเดินขึ้นไป แต่พี่ๆ คนไหนตี้บ่สะดวกสามารถเอารถขึ้นไปได้นะเจ้า ฝั่งสองข้างทางก็จะมีต้นไม้ร่มรื่น ทั้งสองข้างทางตลอดทาง น้องก็เดินมาใก้จะถึงแล้วเจ้า ไปชมกั๋นว่ามันจะสวยแค่ไหน นี่ก็จะเป๋นสถานที่ข้างในโบสถ์ มาถึงแล้ว เฮาก็มากราบไหว้บูชากั๋นได้นะเจ้า เสร็จแล้วพี่ๆ ก็สามารถเดินดูบรรยากาศงามๆ ได้เลยเจ้า บ่ใจ้แค่วัดสวยอย่างเดียว วิวรอบๆ ก็สวยงามมาก พี่ๆ ที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้สามารถแวะเข้ามารับชมบรรยากาศสวยๆ จาอี้ได้เน่อเจ้า